สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กันนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแก้ปัญหาในการทำงานอย่างมีเหตุผลนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อ 1 อธิบายความหมายความสำคัญของการตัดสินใจแก้ปัญหาได้ ข้อ 2 อธิบายกระบวนการแก้ปัญหาได้ ปัญหาคืออะไร เรามาดูนะคะว่าปัญหาคืออะไร ปัญหาคือสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคขัดขวางทำให้ไม่สามารถดำเนินการหรือทำงานต่างๆได้สำเร็จตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้นะคะ การแก้ปัญหาในการทำงานนะคะ การทำงานปัญหาเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ สิ่งสำคัญในการแก้ปัญหาก็คือสตินะคะ เราต้องมีสตินะคะ ช่วยกันวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาก่อนนะคะ เมื่อได้สาเหตุแล้วนะคะ ก็หาแนวทางป้องกันและแก้ไข โดยต้องทำความเข้าใจกับปัญหาอย่างแท้จริงก่อนนะคะ การมีสตินะคะจะทำให้มีวิธีคิด วางแผนที่ดี แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตนเองได้นะคะ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ ประโยชน์ของการแก้ปัญหาในการทำงานอย่างมีเหตุผลนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อ 1 ตัดสินใจเลือกวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะคะ และข้อ 2 ลดความผิดพลาดในการทำงานนะคะ 3 ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสมาชิกในกลุ่ม และ 4 ช่วยให้การตัดสินใจในการทำงานได้ทันเวลานะคะ 5 ช่วยพัฒนาระบบกระบวนการคิดวิเคราะห์นะคะ ซึ่ง ทำให้เราสามารถคิดวิเคราะห์ข้อมูลได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะคะ 6 ค้นพบทางเลือกหรือทางออกสำหรับปัญหาได้ดีที่สุดนะคะ และ 7 ช่วยประหยัดทรัพยากรที่ใช้ในการทำงานนะคะ มาดูกระบวนการแก้ปัญหาในการทำงานนะคะ กระบวนการแก้ปัญหาในการทำงานมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 การสังเกต ข้อ 2 วิเคราะห์ ข้อ 3 สร้างทางเลือก ข้อ 4 ประเมินทางเลือก ข้อ 5 วางแผนการทำงาน 6 ลงมือปฏิบัติงาน 7 ประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ ถ้า งานเราทำแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะได้ผลงานที่สำเร็จมีประสิทธิภาพนะคะ แต่ถ้าเราทำงานนะคะ ประเมินผลออกมาแล้วนะคะ แก้ปัญหาไม่สำเร็จนะคะ เราก็จะต้องกลับมาสู่กระบวนการแก้ปัญหาในการทำงานใหม่ ก็โดยเริ่ม ข้อ 1 ใหม่ก็คือเริ่มสังเกตใหม่นะคะ กระบวนการแก้ปัญหานะคะ ปัญหาการทำงานอาจเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบนะคะ และหลายสาเหตุ ซึ่งแตกต่างกันไปตามลักษณะของงานนะคะ ดังนั้น วิธีการหรือขั้นตอนในการแก้ปัญหาจึงแตกต่างกันออกไปนะคะ กระบวนการแก้ปัญหานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 การสังเกตนะคะ ก็คือการเฝ้าดูสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็บันทึกสิ่งที่สังเกตได้นะคะ 2 วิเคราะห์นะคะทำความเข้าใจกับปัญหา หรือ มาแยกแยะข้อมูลว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่ต้องการแก้ไขนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นที่ 3 สร้างทางเลือกนะคะ คิดค้นวิธีการทำงานหรือวิธีการแก้ปัญหาว่ามีวิธีใดบ้างนะคะ โดยการสร้างทางเลือกให้หลากหลายนะคะ แล้วขั้นที่ 4 ก็คือขั้นประเมินทางเลือกนะคะ เมื่อได้ทางเลือกที่หลากหลายนะคะ เราก็ต้องมาสรุปนะคะ และหรือประเมินว่าวิธีใดเหมาะสมหรือดีที่สุดที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ขั้นที่ 5 นะคะ วางแผนการทำงาน วางแผนการทำงานแล้วก็ลำดับขั้นตอนการทำงานตามความเหมาะสมนะคะ ขั้นที่ 6 ลงมือปฏิบัติงานนะคะ ปฏิบัติงานตามแผนการทำงานที่เราวางไว้นะคะ อย่างเป็นระบบแล้วก็ถูกต้องนะคะ ขั้นที่ 7 ขั้นประเมินผล การปฏิบัติงานนะคะ ประเมินผลการปฏิบัติงานนะว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่นะคะ และควรจะปรับปรุงพัฒนาอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างนะคะ กรณีที่เตรียมวัตถุดิบมาไม่เพียงพอนะคะ จะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ ขั้นที่1นะคะ ขั้นสังเกตนะคะ หัวหน้ากลุ่มตรวจดูการทำงานของสมาชิกในกลุ่มนะคะ และสังเกตเห็นว่าวัตถุดิบที่สมาชิกเตรียมมาไม่เพียงพอนะคะ จึงจดบันทึกไว้นะคะ ขั้นที่2วิเคราะห์นะคะ หัวหน้ากลุ่มเรียกสมาชิกทุกคนมาประชุมร่วมกันว่าวัตถุดิบของกลุ่มไม่เพียงพอจะทำอย่างไรดีนะคะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม และอาจทำให้ขาดทุนได้เมื่อนำไปจำหน่ายนะคะ ขั้นที่3 สร้างทางเลือกนะคะ สมาชิกในกลุ่มร่วมกันเสนอความคิดเห็น แล้วได้ข้อสรุปว่า วิธีที่1นะคะ ใช้วัตถุดิบเท่าที่มี เพราะมีลูกค้าจำนวนไม่มากนะคะ วิธีที่2 ซื้อวัตถุดิบมาเพิ่ม และสร้างบรรจุภัณฑ์ให้น่าสนใจ เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้านะคะ ขั้นที่4นะคะ ประเมินทางเลือกนะคะ ในกลุ่มเลือกวิธีที่2นะคะ เพราะว่าถึงแม้จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ แต่ถ้าหากว่าผลิตสินค้า ให้ลูกค้าพึงพอใจนะคะ ก็จะทำให้จำหน่ายสินค้าได้มากขึ้นนะคะ ลูกค้าจะมีมากขึ้น แล้วก็ส่งผลให้ได้กำไรเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ขั้นที่5นะคะ วางแผนการทำงานนะคะ หัวหน้ากลุ่มจะวางแผนการทำงานนะคะ โดยให้สมาชิกคนที่2ซื้อวัตถุดิบมาเพิ่มนะคะ และให้สมาชิกคนที่3ออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ ให้มีความน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ขั้นที่6นะคะ ลงมือปฏิบัติงานนะคะ สมาชิกคนที่2และสมาชิกคนที่3นะคะ ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ และสมาชิกที่เหลือต่างก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ ตามที่วางแผนไว้นะคะ ขั้นที่7นะคะ ขั้นประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ สมาชิกในกลุ่มก็ร่วมกันประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งปรากฏว่าสามารถจำหน่ายสินค้าได้มากนะคะ แล้วก็ทำกำไรมากขึ้นนะคะ แต่การทำงานในครั้งต่อไปควรวางแผนการทำงานให้รอบคอบมากขึ้นนะคะ ค่ะ ในชีวิตประจำวันของคนเรานั้นนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะคะ แม้กระทั่งในการทำงานด้วยนะคะ ดังนั้นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะคะ ควรแก้ปัญหาอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา เพื่อให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ